ลิ่นก็หอมใช่ไหม
ใช่แล้วกลิ่นก็หอมแล้วค่ะ
น้ำตาลนะคะ
น้ำตาล
นี่น้ำตาลค่ะ
อันนี้เป็นผัดหมู
ผัดหมูใส่หน่อไม้
ผัดหมูใส่หน่อไม้นะคะ
อะไรนะ ใช่ธนาพรดาไร ใช้ชื่อธนาพรดาไร
อันนี้ใส่อะไรคะ
ใบมะกรูดค่ะ
นี่ใส่ใบมะกรูดค่ะ
เนี่ยเนี่ยได้แล้วแต่รอปรึกษาพี่ตาแล้ว รอถามพี่ตาก่อนให้ให้เห็นชอบด้วยหรือเปล่า แต่เนี่ยน่ะได้แล้ว แต่ว่ารอถามความเห็นของน้องก่อน
ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ ตามด้วยหน่อไม้ หน่อไม้นี่ต้มสุกแล้วนะคะ หน่อไม้นี่ต้มสุกแล้ว แล้วก็คนค่ะ
แม่มนเทียนมาถึงหนึ่งเนี่ย ว่าอยู่
ใส่น้ำซุปค่ะ
เสียงนี้ไม่เข้าไปแล้ว หน้ากล้องนะ ให้สุดใช่ไหมคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ห้าสิบถุงละห้าสิบ น่าจะเป็นสั่นของพวกนะ
ชิมค่ะ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนชิม อร่อยมากค่ะอร่อยมากนะคะ
อร่อยมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะอร่อยมากค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวใส่หอมเดี๋ยวใส่ต้นหอม
เรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
อืม เดี๋ยวโรยต้นหอม
หอม
หอม
โหระพา
อืม โหระพาต้นหอม
โหระพาต้นหอมนะคะ ใส่ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือตักใส่จานค่ะ
เสิ ร์ฟได้ค่ะ
ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ
เสิร์ฟได้ยัง
เอาตักเสิร์ฟ นี่เรียบร้อย